โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมในช่องหาเงินออนไลน์สไตล์คนคานนะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่กับแอปนะครับผมที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะสองสามรอบแล้วนะผมก็ผมก็ถอนมาเป็นห้าร้อยกว่าบาทแล้วนะครับผมสำหรับแอปนี้นะซึ่งเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูกันอีกรอบนะครับผมก็เป็นแอปที่ชื่อว่า Novella นะครับผมก็หลังจากที่ทำคลิปไปนะก็มีเพื่อนๆมาช่วยกดลิงก์ดาวน์โหลดจากลิงก์ผมนะครับผมก็ตอนนี้คะแนนพร้อมถอนหนึ่งร้อยบาทแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมกดถ่ายถอนนะนี่ครับผมผมมีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วนะครับผมตอนนี้นะก็มันจะมีขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะผมใช้คะแนน สองจุดห้า เอ็ม นะตอนนี้ผมมี สาม เอ็ม นะผมก็ผมจะว่าจะเก็บไว้แลกประมาณเอ่อสองร้อยบาทนะผมเพราะว่ามันน่าจะรอถอนนานนะสำหรับแอปนี้นะผมประมาณอาจจะเกือบหนึ่งสัปดาห์นะผมถ้าเรากดถอนตอนวันหยุดนะวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้นะผมไม่รู้ว่ามันปรับมันปรับระบบใหม่อย่างนะแต่แอปไอ้ไทยเดลี่เขาปรับระบบใหม่แล้วนะผมก็ถอนปุ๊บเข้าปั๊บเลยนะผมแต่ก่อนก็ต้องรอเหมือนกันนะรอสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะของแอปไทยเดลี่นะผมไม่ก็วันสองวันนะถ้าถอนไอ้เงินเขาเรียกว่าจำนวนเยอะๆนะครับผมแต่เดี๋ยวนี้เขาปรับแล้วนะแต่ของแอปนี้ไม่รู้จะปรับหรือยังแล้วนะผมก็ต้องรอนะผมรอให้เพื่อนๆช่วยกันกดโหลดจนถึง ห้า เอ็ม นะผมก็ใครที่อยากเล่นแอปนี้นะผมลิงก์โหลดอยู่ข้างล่างเลยนะแล้วเรามารอถอนสองร้อยบาทพร้อมกันนะผมสำหรับแอปนี้นะส่วนใครที่คิดว่าถอนมันถอนช้านะผมถอนแบบเก็บเงินได้ช้านะผมก็เล่นแอปอื่นไปด้วยนะผมผมแนะนำนะเล่นหลายๆแอปนะผมสำหรับสายฟรีเพราะว่าสายแบบเราเป็นสายไม่ลงทุนอ่ะมันก็ได้ช้านะผมก็แนะนำว่าเชิญเพื่อนด้วยนะครับผมเพื่อจะได้แต้มเร็วๆนะส่วนการลงทุนแอปลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยผมหาแอปดีๆมานะผมมันก็มีความเสี่ยงนะผมก็อยากให้เอาแอปฟรีๆมาเล่นกันนะผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะอย่าลืมนะผมใครที่อยากเห็นผมถอนนะก็ช่วยกันโหลดนะผมให้ถึงคะแนนผมถึง ห้า เอ็ม นะเดี๋ยวผมมาถอนให้ดูนะผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบาย